การลดราคาหรือการตั้งราคาต่ำเนี่ยเป็นการลดคุณค่าของสินค้าของคุณและลดคุณค่าในตัวคุณนะคะ โดยเฉพาะในการขายสินค้าที่จับกลุ่มลูกค้ามีเงินเนี่ย คุณต้องตั้งราคาตามผลลัพธ์ที่คุณให้กับลูกค้า ย้ำนะคะ คุณต้องตั้งราคาตามผลลัพธ์ที่คุณให้กับลูกค้า เลิกคิดว่าฉันยังไม่ดัง สินค้าฉันยังไม่มีใครรู้จัก ฉันต้องตั้งราคาถูกๆเข้าไว้ เพราะสุดท้ายแล้วลูกค้าจ่ายเงินให้คุณเพื่อผลลัพธ์ที่เขาจะได้จากสินค้าและบริการของคุณ เขาจ่ายเงินเพื่อให้คุณแก้ปัญหาให้เขา ถ้าคุณแก้ปัญหาให้เขาได้ คุณก็ควรตั้งราคาให้เหมาะสมกับคุณค่าของคุณและสินค้าของคุณ คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ว่าลูกค้าจะต้องเสียเงินเสียเวลาเท่าไหร่ ถ้าเขายังไม่แก้ปัญหาที่เขามีอยู่ คุณต้องฝึกคิดอีกมุมหนึ่งนะคะ และในสินค้าและบริการบางอย่างเนี่ย สินค้าของคุณมันอาจจะช่วยในแง่ของจิตใจ เรื่องอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่าตัวเงิน เพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสในการให้ลูกค้ามองถึงปัญหาที่เขามีอยู่ และเขาจะต้องเสียอะไร และเสียมันเท่าไหร่ ถ้าเขายังเก็บปัญหานั้นอยู่ อย่าด้อยค่าหรือลดคุณค่าของสินค้าและตัวคุณด้วยการตั้งราคาต่ำกว่าที่คุณควรจะได้